อ่าเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักน้องแทสนะครับวันนี้โอเคโอเคเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปด้านข้างก่อนเนาะโอเคให้ดูหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับวันนี้น้องแทสอ่ามารับบริการเสริมหน้าผากด้วยเพจซิลิโคนนะครับก่อนหน้านี้คือไม่เคยฉีดสารอะไรหน้าผากมาเลยนะครับ
ไม่เคยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนิดนึงนะครับน้องแทสเดินทางมาจากไหนครับ
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์เนาะนี่ก็คือเพิ่งมาถึงกรุงเทพเลยก็ตรงมาที่คลินิกเลยนะครับโอเคเอ่อตัดสินใจอยากที่จะเสริมหน้าผากมานานหรือยังครับ
ก็นานแล้วค่ะ
อ๋อแล้วจริงๆการเสริมหน้าผากให้มันดูเต็มขึ้นนี่มันก็มีทั้งการฉีดไขมันฉีดฟิลเลอร์ทำไมถึงไม่เลือกใช้บริการลักษณะนั้นครับ
ก็เพราะว่าถ้าฟิลเลอร์มันสลายเร็วแล้วก็บางทีมันสลายไม่หมดตกค้างอะไรอย่างนี้ค่ะกลัวมันอักเสบภายหน้าอะไรอย่างนี้
อืม อ่ากังวลสารตกค้างก็เลยไม่เลือกที่จะไปฉีดฟิลเลอร์
ค่ะ
แล้วพวกไขมันนี่เคยศึกษามาไหมครับ
ก็เคยแต่ว่ามันมีโอกาสติดน้อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ก็เลยเลือกเป็นการเสริมหน้าผากด้วยเพจซิลิโคนเลยถูกไหมครับโอเคแล้วจริงๆนี่เอ่ออยากจะเสริมด้วยเพจซิลิโคนนี่ตัดสินดูมาหลายคลินิกไหมครับก่อนที่จะเลือกมาที่บานาน่า
เยอะค่ะเยอะ
เยอะแล้วทำไมถึงถึงถึงไม่เลือกใกล้ๆบ้านใกล้ๆบ้านมีไหมเอ่ย
ถ้าในตัวเมืองไม่มีแล้วแต่ใกล้ๆมีแต่ว่าไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเชื่อใจอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อส่วนใหญ่เราจะเลือกทำศัลยกรรมเราก็อยากจะมาเดินทางมาที่กรุงเทพเนาะอันนี้เดินทางมากี่ชั่วโมงครับ
ค่ะ หกชั่วโมงค่ะ
หกชั่วโมงคือตั้งใจมาที่ Banana Clinic เลยนะครับแล้วเอ่ออยากได้หน้าผากประมาณไหนครับในความรู้สึกของเรา
อยากได้แบบพอดีแบบไม่โป๊ะอะไรเงี้ยค่ะ
คือปัญหาเราคือหน้าผากแบนถูกไหมก็อยากให้มันนูนละมุนแล้วก็ให้ดูหน้าหวานขึ้นใช่ไหมแล้วจริงๆมีไซส์ที่เราต้องการในใจไหมหรือว่าให้คุณหมอช่วยออกแบบให้
ค่ะ ใช่ค่ะ หนูว่าจะให้คุณหมอช่วยตัดสินใจเพราะว่าหนูก็ลังเลระหว่าง S กับ M อะไรเงี้ย
อ่า
กลัว M มันมันจะเยอะเกินไหมหนูก็ไม่รู้
อ่าก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของหน้าผากเราด้วยเนาะคือคุณหมอก็จะเลือกซิลิโคนที่เหมาะกับขนาดของหน้าผากเราแล้วก็จะไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องขอบในอนาคตข้างหน้าก็เดี๋ยวต้องมาวัดไซส์กันอีกทีเนาะอ่าแล้วจริงๆนี่เมื่อกี้เห็นเล่าให้ฟังว่าอ่าก็จองไปแล้วด้วยคลินิกอื่นใช่ไหมอ่าแล้วทำไมถึงไม่ถึงถึงทิ้งจองที่นั่นอ่ะถึงเลือกที่นี่
ค่ะ ก็แบบ เหมือนดูมันลังเลแบบไปดูคลิปของคนใน YouTube ก็จะเจอของที่
บานาน่า
ใช่ค่ะมันเยอะแล้วรู้สึกว่าแบบเออก็สวยนะอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนใจชื้นไปมากกว่าคลินิกนั้นเลยใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อมีข้อมูลแล้วทำให้เรามั่นใจขึ้นถูกไหม
ใช่แล้วก็ได้ยินเสียงคุณหมอก็ดูแบบดูเขาไม่ค่อยใส่ใจแล้วก็ดูแบบไม่รู้อืมใช่ค่ะ
กันเอง ทำให้เราไม่เกรงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ อืม
แล้วที่อื่นเขาใช้เป็นเทคนิคยาชาไหมครับหรือว่ายังไง
ยาชาค่ะ
ยาชาเหมือนกันเพราะจริงๆก็ใช้เวลาไม่นานเนาะในการรับบริการเสริมหน้าผากนะครับแล้วเอ่อสำหรับเพื่อนที่กำลังเอ่ออยากให้แชร์สำหรับว่าคนที่กำลังมองหาที่เสริมหน้าผากเนี้ยถ้าเป็นเราเราอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆบ้าง
ก็ ก็ยังไงดี <laughs> ก็ไม่ต้องกลัวนะคะแบบว่าก็ดูรีวิวเยอะๆแล้วก็มาที่นี่ก็ได้นะเพราะว่า
แอดมินเป็นไงบ้างเวลามาปรึกษา
ให้คำปรึกษาดีมากค่ะแบบ
ทักมาสอบถามตอนกี่โมง
หนูเหรอ
อ่า
อุ๊ยดึกเด <laughs> ดึกนะประมาณตีหนึ่งตีสองอ่ะ
ดึก ยังตอบอยู่เลยใช่ไหม
ตอบค่ะ
อ่าทำให้เรามั่นใจมากขึ้นในเรื่องการ
หนูก็งงใช่ค่ะหนูก็เลยกลายเป็นตัดสินใจเร็วขึ้นเพราะว่าตอนนั้นแบบลังเล
ต้องการข้อมูลด้วยพอได้ข้อมูลที่พร้อมเราก็เลยตัดสินใจง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ อืม ก็เลยแบบมาเลย
อ่า ไกลแค่ไหนไม่ใช่อุปสรรคสำหรับความสวยใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเรามาดูน้องแทสกันอีกทีหลังจากรับบริการเสร็จนะครับว่าหลังจากเสริมหน้าผากแล้วนะครับ จะมีความละมุนมากน้อยแค่ไหนเนาะอันนี้คือด้านข้างก็เอ่อเป็นคนที่หน้าผากแบนเนาะอ่าแต่ว่าโหนกคิ้วก็ไม่ได้สูงมากหรอก แต่ว่า มันก็มีมีความไม่สม่ำเสมอของผิวอยู่หน้าผาก แต่ว่าตอนนี้คือหน้าผากมันแคบด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพอเสริมปุ๊บมันก็จะมีมิติมากขึ้นแล้วก็จะเปลี่ยนไปเลย โอเค ตอนนี้โปรโมชั่นของทางคลินิกนะครับเดี๋ยวแนะนำนิดนึงเนาะตอนนี้เสริมใหม่นะครับหน้าผากเพจซิลิโคนเคสรีวิวนะครับ เรารับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับฟรีค่ายานะครับ ส่วนงานแก้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ ก็ยังไง จองตอนนี้เก็บสิทธิ์ได้ สาม เดือนนะครับสำหรับคนที่กำลังลังเลตัดสินใจยังไงจองเก็บสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับ แล้วอีก สาม เดือนถ้าได้คิวได้วันที่สะดวกก็สามารถปรึกษาทางคลินิกได้นะครับ คลินิกมีรูปรีวิวเคสหน้าตาคล้ายๆกับลูกค้านะครับ สามารถส่งรูปมาปรึกษาทั้งด้านตรงและด้านข้างนะครับ เจ้าหน้าที่เราจะส่งรูปเอาไปเปรียบเทียบเพื่อเป็นข้อมูลเนาะแล้วก็สามารถเข้ามาดู ทางช่องทาง YouTube ได้เพราะเราจะมีลูกค้าที่รับบริการไป แล้วก็หน้าตาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ส่งให้ดูได้นะครับ โอเคไงฝากและฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณน้องแทสมากเลยจ้า สวัสดีครับ